สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKALASINCOM IT คลิปนี้เราจะมาแนะนำการลง Windows 10 Pro บนเครื่อง HP นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ปิดเครื่องให้ดับสนิท ขั้นตอนที่ 2 เตรียมแฟลชไดรฟ์ที่ทำบูต Windows ไว้แล้ว ให้เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กของเรา เข้าบูตเมนูโน้ตบุ๊ก HP โดยกด F9 ย้ำๆ แล้วจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เลือกแฟลชไดรฟ์ของเราแล้วกด Enter ได้เลยครับ ระหว่างนี้ก็รอให้คอมพิวเตอร์รันหน้า Windows ขึ้นมา เมื่อขึ้นหน้า Setup ให้เรากดแท็บหนึ่งครั้ง หรือเลือกช่องตรงกลางให้เป็น Thailand แล้วกดคำว่า Next เลือกตามเราไปได้เลยนะครับ เลือก Windows ตัวที่เราจะลง แล้วกด Next เลือกตามเราไปได้เลยนะครับ เลือกเป็น Custom ลบหรือ Format Partition เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก บางท่านอาจจะลบไดรฟ์ D หรือไดรฟ์ข้อมูลของตัวเองก็เป็นได้ จะทำการ Delete Partition 1-4 ออกทั้งหมด แล้วจะสร้างใหม่เพื่อความมั่นใจของการลง Windows ทุกรอบสำหรับผมนะครับ เมื่อเรา Delete Partition 1-4 แล้ว ให้เรากด New เพื่อสร้าง Partition ใหม่ขึ้นมาคอมพิวเตอร์ของเราจะเลือกอยู่ที่ Partition ที่ 3 ดังภาพ เมื่อเราทำการ Format Drive เป็นที่เรียบร้อย แล้วเราไม่ต้องรอช้านะครับ ให้กด next ได้เลย ระหว่างนี้ก็รอให้ขบวนการถึง 100% แล้วเครื่องเราจะรีสตาร์ทรัน Windows ใหม่ขึ้นมา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ โดยปกติแล้ว ทุกเครื่องที่ผมลงไป ผมจะเลือกภาษาให้เป็นภาษาไทย เมื่อ Windows ถึงขั้นตอนจะเชื่อมอินเทอร์เน็ต เราจะไม่แนะนำให้เชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อเครื่องรีสตาร์ทขึ้นมา เครื่องจะขึ้นหน้าเชื่อมอินเทอร์เน็ตเป็นรอบที่ 2 ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะทุกเครื่องเป็นแบบนี้ ต่อจากนี้ก็กดตามผมได้เลยครับ ตั้งชื่อคอมพิวเตอร์ของคุณเอง เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้ว ให้เรากด next ครับ ระหว่างนี้กดตามผมไปได้เลย ตอนนี้เราลง Windows มาถึงประมาณ 90% แล้ว รอจนกว่าเครื่องจะขึ้นมาหน้าเดสก์ท็อปธรรมดา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เป็นการเสร็จสิ้นการลง Windows แล้วครับ จะเหลือขั้นตอนการลงโปรแกรมพื้นฐานของท่านเอง ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์ช่องด้านล่างได้เลย เรายินดีน้อมรับคำแนะนำของท่าน มาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ